สวัสดีครับ ผมอนบจำปาศักดิ์ครัวเรือนต้นแบบโคกหนองนาโมเดลตำบลม่วงเตี้ย อำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทอง วันนี้ได้เชิญชวนนพตและเจ้าหน้าที่สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอวิเศษชัยชาญ มาทำ EM BALL เพื่อแจกจ่ายให้กับประชาชนในเขตน้ำท่วมของอำเภอวิเศษชัยชาญ เพื่อไปบำบัดน้ำเสีย ครับผม